ล้างดีแล้ว เอาขี้งัวลงบาดนี้ พี้ๆ มาเอาถังพี้ สบายดีพี่น้อง โอ้ย เมื่อยเด้ โอ้ย เจ็บกระตนกระโตเบิด ก้มเงยก้มเงยอยู่ในสวน เที่ยง 31 นาทีพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่ในสวนอยู่พี่น้อง เข้ามาแต่กินข้าวแล้ว หอย ถุงยางนะเธออย่าถิ่มไปทั่วทีปได๋ ถุงยางปุ๋ยนะหั่นนะ อย่าฟ้าวหดน้ำนะอีเอื้อย มึงอย่าฟ้าวหดน้ำนะ กูสิดูดขึ้นมาใส่อยู่ มึงเปิดหดหยังก่อนเดี๋ยวนี้นะ
มันเปิดน้ำ
โอ้ย
ดูดเต็ม
<coughs> เทใส่เลยโน่ มาใส่ฝุ่นนี่ คูโตนี้นะ ให้มันแล้ว แล้วกลบดินนี่ โอ้ โตโน่นะ มันสุดยอดอยู่แล้ว เทใส่เลยโน่ โน่เทใส่ เทยายๆไปน่ะ เทยายๆไป ใส่หลายๆ เฮาสิปก เฮาสิถมไว้แล้วเด้บัดนี้ ประสบการณ์ชีวิตเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง มาใส่อันนี้ ใส่ปุ๋ยบวบ ใส่ปุ๋ยบวบแล้วก็ใส่ฝุ่น แล้วก็หดน้ำ รอเบิ่งผลผลิตเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นจั่งใดเนาะ เทยายๆๆๆไปเลย ขาตั้งกล้องบ่ได้เอาออกมานำ บ่แม่นแนวนั้น บ่รู้มันฮอดบ่ลงซ้ำนะ โกะ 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 เจ็บแอว ส่ำสิงามไฮ่นี่นะ หมายถึงดำนาปีสิมา ข้าวกับไฮ่นะ ส่ำมันสิงาม กับไฮ่เทิงนี่ ขี้งัวไง่ใส่เจ้าของเลย เออ ยายๆๆ ไป ใส่อีกแน่ มันบางโพดน่ะ หลบมา พี้ ยู้ไปยู้มาต้นข้าวโพดหักก็สิคักเนาะสู โอ้ย ใส่ไว ไผสิแล้วก่อนกับสาวเอื้อยนะ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยข้าวโพด มื้อแลงให้เอื้อยจัดการฉีดพวกแมลง พวกแมลงลงกัดกินใบมันน่ะ ขี้งัวเข้าตา เอามาเปิดดีๆ เออ เทยายบ่ได้ ฮุบยายใส่โลด เบิดแล้วขี้งัวน่ะเนาะ บ่อนมันนอนหั่นได๋ สิบ่พอส่ำใด๋หั่น เออ เป็นแล้วเด้หา เอาลง นี่ จ่อย โอ้ จะบ่ายโมงแล้ว บ่พอซ้ำโน่เอ้ย ไปตักมาใหม่โลดแหละ เอากระสอบไปจักสอบ คือจะว่าไปหลายสอบอยู่ งัว เบิ่ง งัว เฮ้ย อื้อหือ พี่น้องป้องปาย ผักสลัดข่อย บ่มีไผหดให้ข่อย พอกระเทิน สายยางก็พอกระเทิน น้ำค่อยๆ ซะแหละ ไป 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 ไปตักมาใส่อีก ให้มันพอเด้อบัดนี้เด้อ ไปในเมืองมื้ออื่นก่อน จั่งสิซื้อฮอร์โมนมาอีก ฮอร์โมน บวบ บวบหอม กำลังจ่อหมากพี่น้อง จ่อดอกจ่อหมาก ซื้อปุ๋ยอีกแล้วมื้ออื่นนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะ ขอบคุณมากมายเลยนะครับผม มันแก้ว มันแก้วกูหากะออก อีเอื้อยเอ้ย จักปลูกตั้งแต่มื้อใด ลืมนับ เกือบเดือน มันแก้วเอาหัวปลูก เพื่อมันสิพ้น ป๊าดโธ่ หากะเริ่มออก หากะป่งยอดออกมาเล็กๆ น้อยๆ หากะป่งยอดออกมาสองคู สามคู พี่น้องป้องปาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สิไปตักขี้งัวก่อน <gasps> ไปตักขี้งัวก่อน